สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม หลังจากที่เราจัดโต๊ะเครื่องแป้งเก็บของลงจากโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะแต่งหน้าของบอสแล้วนะครับผมเราก็สิมาเก็บชุดของบอสนะครับผม เก็บชุดของบอสนะครับเก็บชุดเพชรชุดร้องเพลงนะครับผม ลงข้างล่างนะครับผม เพราะว่ามันสิตกได้นะครับผมเวลารถแล่นนะครับผม ถ้ารถแล่นมันคอกทุกอย่างอยู่ตรงนี้ก็คือตกลงมาเบิดนะครับผมเพราะว่า ฮาวมันบ่ดีนะครับผม ราวมันไม่ดีนะครับฮาวมันพังแล้วมันหักแล้วนะครับผม เราก็มาเก็บชุดเพชรนะครับผมเราก็มาเก็บชุดเพชรของบอสนะครับผม มื้ออื่นอยากให้บอสใส่สีหยังพี่น้องเตยลา พรุ่งนี้อยากให้บอสใส่สีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับในช่อง YouTube ของต้อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวสิบอกบอสนะครับผม ว่าอยากใส่สีหยังเพราะว่าใส่สีชมพูลงกรุงเทพมาลงกทมมาคือใส่สีชมพูตลอดนะครับผมเตยล่านะครับ นี่แหละครับผมต้องทำให้บอสทุกอย่างนะครับผมต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยนะครับผมให้บอสกระสอบนะครับผม ทำเรื่องทำความสะอาด นะครับ นี่นะครับเราเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็สิเก็บ ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันสิเป็น ฮาวมันสิบ่อันนี้แล้วครับเพราะว่า มันชำรุดแล้วมันหักแล้วนะครับพี่น้อง เราก็ต้องเก็บลงนะครับเพื่อความที่สิเป็น อันนี้นะครับผมมันจะบ่ได้ตก ครับ นะครับ เอากางเกงดำอยู่ใส่อะ เกงดำเจ็บไว้ไหนคือดำแท้ ทำไมเปื้อนจังเลยวันนี้นะ เปื้อนมาก เดี๋ยวค่อยเสร็จ ตัวนี้ก็ต้องเอาลงนะครับผม มันตกคือเก่า เราต้องเอาลงไว้จั่งซี้นะครับ ไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ฮาวมันบ่ค่อยดีแล้วนี่ เพราะว่าตัวล็อกมันหักแล้วครับ เพราะว่ารถมันคอก มันก็เลยเฮ็ดให้ของตก แล้วก็ของมันชำรุดนะครับผม แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับผม ฝั่งนี้ยังโอเคอยู่นะครับ เราก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่แหละครับ ทุกอย่างจะเก็บอยู่ในสภาพนี้เบิด คืออันนี้คือเก็บตอนเต้ยลาเสร็จ เก็บของตอนรถสิเคลื่อนที่นะครับผม แล้วตอนเย็นเราก็จะมาเคลียร์ทุกอย่างให้มันเข้าที่นะครับผม นี่แหละนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม